สำหรับคลิปนี้เนี่ย Boss Diary นะครับ เดี๋ยวจะพาไปกินด้วยในส่วนของชาบูคุณป้าหรือว่าคุณป้าชาบูนี่แหละนะครับผมอยู่ในซอยลาดพร้าวสิบแปดเนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าชาบูราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ จะมีความพิเศษหรือความพรีเมียมยังไงนะครับ คุ้มฮะผมบอกเลยร้านนี้คุ้มมากๆนะครับ ไปดูนะ
มาแล้วมาแล้ว
รีบเหรอ
ฮะ
รีบเหรอ
อ้าวก็ถามว่ากดเลยไหมแล้วก็บอกว่ากดเลย
อาบอกว่ายังยัง อะไรวะเนี่ย เย่ท่านผู้ชม
ล้างมือด้านหน้าได้จ้ะ
ครับ
ล้างก่อน
ล้างมือนะจ๊ะล้างมือ ตอนแรกนึกว่าคุณป้าเขาจะไม่เปิดแล้วนะ แต่เขาเปิดนะฮะ อยู่ในลาดพร้าวซอยสิบแปดนะครับ เข้าซอยมานิดเดียวมันผมจำไม่ได้ว่าแยกนี้แยกอะไรแต่ว่ามันจะมีความพลุกพล่านอยู่ด้านหน้านี้ครับเข้ามานิดเดียวก็จะเห็นร้านอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นรถยนต์จะจอดริมทางนี้นะครับเป็นที่จอดของร้านคุณป้าแล้วก็ หน้าร้านเล็กน้อย
ล้างแล้วล้างมือ
แล้วก็ข้างในนี้นะครับอ่ะล้างมือ
ตรวจอุณหภูมิอยู่
ถ่ายถ่ายดีๆ
ขออนุญาตนะ
ก็ ยังเปิดอยู่นะฮะ
นี่ทิชชู่
น่าจะไม่เกินสามทุ่ม
นี่ราคาดีที่ดีบอกว่าเพราะเนื้อดี
เดี๋ยวรอดูเลย ของดี มา เนื้อยังคงเทพเหมือนเดิม ขอไปนั่งฝั่งเดียวกันได้ไหม มันทางเดินอ่ะ
ไม่ต้องฝั่งนู้น
มันทางเดินอ่ะ
อืมเขาไม่เดิน
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเราดูเนื้ออีกทีนึง อันนี้เป็นในส่วนเมนูหลักๆนะครับ ก็คือจะมีมีหมู มีสันคอหมูนะครับ เบคอนสด สันนอกไอสันสันนอกนะครับ เนื้อนอก เนื้อน่องแล้วก็เซอร์ลอยนะครับ
เอาเอาไอ้นี่ไหม
ไก่หมักลอรี่ปรุงปรุงปรุงกุ้งสดปลาหมึก
แมงกะพรุน
อ้าว มีด้วยเหรอ
อืม เอาน้ำอะไรอ่ะ
แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเส้นต่างๆ เดี๋ยวสั่งเองน้ำอ่ะ
เอาน้ำเขียวแก้วหนึ่ง
อันนี้คือ option อื่นๆนะครับ ชีสลาวาอะไรเงี้ยนะครับ ยำสาหร่าย แล้วก็น้ำ refill นะครับ ก็อยู่ในราคาแล้ว มีแฟนต้า อยู่โน่นนะ โอเค เดี๋ยวรอดูว่าของแต่ละชิ้นเป็นไง ให้คุณไก่ปรุงน้ำจิ้มนะ
อันเราอะไร
มันจะมีน้ำน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มแบบดำ อ่าน้ำน้ำดำนะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้
แล้วอันเนี้ย ไม่รู้เหมือนอันเนี้ยสุกี้
เออ
อันเนี้ย
ซัมติง <laughs> ไม่ใช่น้ำจิ้มโคตรมั่ว
เต้าเจี้ยว <laughs> เต้าเจี้ยว
ปรุงซิ บักนาว
อืมกินเสร็จแล้วไม่เอาอะไร
เหมือนกันเลย น้ำเขียวเป็นแฟนต้าก็เทเทจากขวดเลยนะ อันนี้ก็คือไม่ได้ผสมเลย แต่กินกิมจิคนเดียวสองอันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สุดยอด อันนี้เป็นปลาหมึกกับแมงกะพรุนนะฮะ ปลาหมึกก็ธรรมดาครับ เป็นปลาหมึกแช่ธรรมดา แต่เราดูเนื้อนะ
ป้าห่มมีป้าห่ม
ป้าห่มสาหร่ายก็จะติดน้ำแข็งนิดนึงแต่ป้าจะไปห่มสาหร่ายเยอะแถวขั้วโลกเหนือ กิมจินะครับ ใช้ได้อยู่นะรสชาติเขา เดี๋ยวเราดูเนื้อฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
เนื้อเชอรอย
เนื้อเซอร์รอยเซอร์รอย
เชอรอยอันนี้เป็นเนื้อน่อง
อืม
เนื้อน่องแล้วก็เนื้อหน่อ
เนื้อโหนก
เนื้อเนื้อหน่อใช่
<laughs> อันนี้คือพระเอกเราเลยนะครับ คือ
เลิศ
คือมันอาจจะไม่ได้แบบดีเลิศประเสริฐศรีแต่นึกให้ดีนะนี่คือราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาท คือเนื้อที่ให้มานี่คือแบบว่า ผมใช้คำว่าดี สำหรับราคานี้
ใช
นะครับ แล้วก็รวมไปถึง option อื่นๆที่เขามีให้คือเขาเขาไม่ได้มีแค่หมูหรือเนื้อไงนึกออกไหมแล้วน้ำเขาจะมีน้ำซุปน้ำใส
่ กับน้ำดำ
กับน้ำดำนะครับ
ป้าหก
อื้อหือไอขึ้นกันเลยทีเดียวเชียว
วิธีการนะคะ โยนลงไปให้หมด
อุ้ยใจเย็นนะ อารมณ์เสียส่วนจ้ะ
วิธีการ
เราไม่ควรคืออันนี้คือคติของผมแล้วกันนะครับใครใครจะทำตามหรือไม่ได้หรือไม่ทำก็แล้วแต่ ผมจะบอกว่าเนื้อเนี่ยถ้าถ้าเป็นประเภทเนื้อนะไม่ว่าจะเป็นย่างหรือต้มให้ต้มหรือย่างแต่พอดีกิน นะครับ
สุกแล้วเนี่ย
พอลงไปปุ๊บสีเปลี่ยนปุ๊บให้ทานเลย
มันลอยเด้งขึ้นมากินได้เลยจ้าเนี่ย
เพราะถ้าเกิดเราต้มทิ้งไว้ต้มทิ้งไว้เนี่ยพอมันแข็งมากๆแล้วมันจะเหนียวนะครับ ลอง อืม คือเนื้อเขานุ่มมากฮะก็ มีกลิ่นของเนื้อ ดีมากๆนี่แกว่งแกว่งแกว่ง แล้วทานเลยฮะ อืม คือ ร้านชื่อคุณป้าชาบูนะครับรู้สึกว่าจะมีเป็นเป็นเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะก็ลองดูแล้วกันนะ
เป็นสาขา
อืมเป็นสาขา คุ้มจัดๆนะครับผม อิ่มมากครับท่านผู้ชมครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมกับไก่เนี่ย มาทานเป็นประจำเลยนะครับแล้วก็ สำหรับผมนะสำหรับผมเลยเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเราเราได้ทาน วัตถุดิบที่มันดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในราคาสามร้อยกว่าบาท ไม่มีแวตไม่มีอะไรเพิ่มด้วยนะครับก็คือเน็ตๆเลยสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ อันนี้บางคนมาถ้าเกิดบางคนมาตามาทานหรือเคยมาทานเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยน้ำจิ้มอาจจะไม่ได้ the best มากนะครับ น่ามันน่าจะเป็นจุดเดียวที่ผมรู้สึกว่าอันนี้คือจุดอ่อนของเขาคือน้ำจิ้มมันจะดูอ่อนๆไปหน่อย ใครที่ชอบรสจัดๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยอาจจะต้อง เอามาปรุงเองหรือว่าอาจจะติดมาเองก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ประมาณนั้นนะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับ Boss Diary นะครับวันนี้ก็ เต็มที่นะฮะทั้งไปหาบีมาแล้วก็ชาบู ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี สแลช FPSThailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ